สวัสดีค่ะสองทุ่มเจอกันนะจ๊ะจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เรามาคุยกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันกับหมอศรินนะคะ ทั้งสองช่องนะจ๊ะวันนี้อ่ะใครเข้ามาแล้วเอ่ย สวัสดีเพื่อนเพื่อนอ่าเดี๋ยวสวัสดีเพื่อนเพื่อนก่อน โอเค วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการออกกำลังกายแบบไหน ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะจ๊ะแต่ว่าไม่ได้เป็นแค่ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะวันนี้เดี๋ยวจะแยกแยะให้ดูว่ามันจะมีทั้งในเรื่องของการลดไขมัน การออกกำลังกายแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะทั้งในเรื่องขององค์ประกอบของร่างกายเขาเรียก body composition ทั้งในเรื่องของไขมันในเลือดน้ำตาลในเลือด รวมถึงข้อดีต่อในเรื่องของเรื่องของหัวใจหลอดเลือดด้วยเออนะเผื่อว่าหลายๆคนในที่นี้แบบก็ไม่ได้แบบ เรื่องหุ่นหุ่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดีอยู่แล้วอะค่ะนะเออเพราะฉะนั้นเราก็แบบมาดูในด้านอื่นๆบ้างว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันให้ประโยชน์ด้านไหนกันบ้างนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะทั้ง แปดพันคนที่ <laughs> มาอยู่ในไลฟ์นะคะ ไม่ไม่ใช่เพิ่งทยอยมานะคะ <laughs> โอเค วันนี้เราคุยกันในเรื่องของการออกกำลังกายนะจ๊ะ เอากระดานขึ้นมาเลยจ้า วันนี้เราแบบว่าจะแบบสรุปรวบรัดนะคะ เอาให้แบบทุกคนได้เห็นว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมทั้งในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ resistance อ่า resistance exercise กับในเรื่องของ aerobic อ่า aerobic exercise จริงๆมันจะมีเรื่องของการยืดเหยียดด้วย แต่ว่าวันนี้เราจะเปรียบเทียบกันสองเรื่องนะคะ ในเรื่องของการทำ cardio กับในเรื่องของการทำ resistance exercise เนาะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อเรื่องของสัดส่วนและน้ำหนัก ได้ชัดเจนนะ ส่วนในเรื่องของการทำยืดเหยียด พวก flexibility ต่างๆ มันก็จะช่วยในเรื่องของการ พักฟื้นมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันนะคะ สวัสดีทักครัช สวัสดีจ้ามนตรี สวัสดีนะคะ พี่จงกร โอ้ยคิดถึงเลย <laughs> โอ้ยวันนี้เข้ามาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะ เออเรามาดูกันในเรื่องของว่าการออกกำลังกายอ่ะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องว่าแบบไหนเนาะ ก็จะมีสองแบบแล้วกันนะอ่ะแบบไหนก็จะเป็นทั้งเรื่องของ aerobic อ่ะ aerobic exercise อ่ะ aerobic exercise อันนี้นะ เออ aerobic กับในเรื่องของ เอ่อ resistance อ่า resistance ก็คือ resistance ก็อย่างเช่น พวก weight training อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อ resistance training weight training เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราออกกำลังกายแต่ละแบบผลลัพธ์ที่มันให้กับร่างกายมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะ เอากลุ่มแรกที่วันนี้เราขึ้นแคปชั่นของเราก่อนเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำหนักตัว เรื่องของ body composition อ่ะมา ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อเรื่องของ body composition ในเรื่องของน้ำหนักสัดส่วนอ่ะนะ อ่ะเรื่องของน้ำหนักสัดส่วน เนาะ ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้นะ ก็พบว่าอย่างแรกเลยนะ เอ่อถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ fat ในในในใครในที่นี้อยากจะเดาไหมว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ fat นะเปอร์เซ็นต์ fat อันไหนที่มันจะช่วยในเรื่องของการลดเปอร์เซ็นต์ fat ได้มากกว่ากัน ระหว่างการออกกำลังกายแบบ aerobic exercise กับการออกกำลังกายแบบ resistance ก็คือเล่น weight อะ weight training body weight ก็ได้ยกเหล็กก็ได้ยางยืดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแบบไหนเออมนตรีบอกว่ารู้สึกว่าภาพชัดแสงสวยมาก โอ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้คุณหมอสวยขึ้นด้วยค่ะวันนี้ค่ะ <laughs> คุณสิริวัฒน์สวัสดีค่ะ cardio หนักหน่วงรู้สึกบาดเจ็บเอาก็เอาเบาๆ เอออย่าไปหนักหน่วงมาก แชร์แล้วขอบคุณนะคะ พี่จงกล <laughs> ไลฟ์ไหนไม่ได้มาดูคุณหมอเอ่อย้อนหลังตลอดนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้น่ารักที่สุดใน เอฟ ซี ตัวจริงโนหนึ่งนะคะ เอาแล้วให้ให้ให้ตอบให้ตอบ Weight training อันนี้เราพูดถึงเปอร์เซ็นต์ fat นะเปอร์เซ็นต์ fat อ่าแสดงว่าวันนี้จะมีคอนเซอร์ไพรส์ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ fat ก่อนนะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ fat หมายว่าเวลาที่เราวัดค่าขึ้นเครื่องแบบที่วัดค่าสัดส่วนไขมันนะเนาะมันจะขึ้นมาว่า fat กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์สรุปว่าเธอ ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ fat นะ ตัวแอโรบิกจ้า ตัวแอโรบิกจ้า จะลดสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ fat ได้มากกว่านะคะ ในเรื่องของตัว resistance training นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าถ้าเทียบเขาจะมีแบบผลลัพธ์แบบเล็กน้อยปานกลางแล้วก็มากอ่ะน้อยปานกลางมากอย่างนี้แล้วกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ fat ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ fat นะ ตัว aerobic exercise เนี่ยก็จะเป็นปานกลางนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น weight training อ่ะก็จะลดเปอร์เซ็นต์ fat ได้น้อยกว่าโอเคนะนี่พูดถึงเปอร์เซ็นต์ fat นะอ่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบอยากจะลดเปอร์เซ็นต์ fat เราไปแอโรบิกเราไปวิ่ง เราไปปั่นจักรยาน เราไปเต้นเอ่อปั่นฮูลาฮูปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออนะ แต่ถ้าถ้าเกิด คุณพักคณินบอกว่าคุณหมอสวยขึ้นเยอะมากขอบคุณค่ะ มาก ๆ เลยนะคะเนี่ย <laughs> คุณเอ่อเอ่อคุณอรัญญา สวัสดีค่ะ บอกคุณหมอน่ารักขอบคุณนะคะ <laughs> เออวันนี้บอกว่าคุณหมอสวยนะคะ <laughs> หลาย ๆ คนตั้งตัวไม่ทันนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พูดถึงเปอร์เซ็นต์ fat เราก็โฟกัสไปที่เรื่องของ aerobic exercise จะลดเปอร์เซ็นต์ fat ได้เยอะกว่า โอเคไหมเยอะกว่านะทีนี้ถ้ามาพูดถึงในเรื่องของ lean body mass กันบ้างก็คืออ่าก็คือกล้ามเนื้อนะ lean อ่า lean body mass อ่าถ้า lean body mass เนี่ยเอาง่ายๆก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อเนาะเออกล้ามเนื้อ อะไรจะช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อได้ดีกว่าคะ เฉลย โหหนูตอบไม่ทันอ่ะ เออถ้าข้อง่ายๆหมอหมอแย่งตอบอะไรอย่างเงี้ยนะเฉลยก็คือการออกกำลังกายแบบ weight training ค่ะตรงนี้จะช่วยในได้ปานกลางนะคะได้ปะอ้าวถ้าเกิดว่าอย่างนี้มันก็หัวข้อเราก็หายสิเนาะ ยังไงดีเนี่ย เราเขียนใหม่ไหมขอโทษนะ เออฉันก็แบบว่าฉันน่าจะแบบเอาอย่างนี้ไหมมันน่าจะแบบ มันน่าจะแบบอย่างนี้ไหมประมาณว่าเอ่อเมื่อกี้เราพูดถึง เปอร์เซ็นต์ fat อ่ะ aerobic exercise นะ ถ้าจาก ลดเปอร์เซ็นต์ fat aerobic exercise ลดได้มากกว่าอ่ะแต่ถ้าจะ เพิ่ม lean body mass เพิ่มกล้ามเนื้อแล้วกันที่ไม่พอนะเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อการใช้ weight เอ่อ training จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้ปานกลางนะคะก็คือเพิ่มแบบรู้เรื่องว่าเพิ่มนะ แต่ถ้าในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเวลาที่เราไป aerobic exercise เนี่ยการสร้างกล้ามเนื้อไม่ได้เพิ่มเลย ไม่ได้เพิ่มเป็นแบบ no no change นะเขาใช้คำว่า no change นะคะ แต่ทีนี้ ถ้าพูดถึงว่าอ้าวไหนไหนแบบบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยเรื่องแบบอะไรอ่ะกล้ามเนื้อด้วยใช่แต่ว่าวันนี้เราแบ่งซอยย่อยนะเออแบ่งซอยย่อย ถ้าเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออ่าเพิ่มมวลกล้ามเนื้อก็ต้อง ไปที่ weight training แต่แอโรบิกจะไม่ได้ช่วยนะคะไม่ได้ช่วยเลยในขณะเดียวกันถ้าเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในขณะที่ว่านึกภาพนะ มวลกล้ามเนื้อเท่ากันกล้ามเนื้อปริมาณเท่ากันเลยแต่ถ้าต้องการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราต้องไปโฟกัสที่ weight training หรือ resistance training ค่ะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมันไม่เหมือนกันนะ เออมันต่างกันยังไง ก็คือเวลาที่เราอ่ะออกกำลังกายแบบ เอ่อเพิ่มกล้ามเนื้อคือปริมาณกล้ามเนื้อมากขึ้นนะแต่ว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็จะต้องไปทำ weight training เหมือนกันมันถึงจะมีความแข็งแรงบางคนกล้ามเนื้อเยอะแต่ไม่แข็งแรงก็มี ซึ่งซึ่งก็มันอยู่ที่การ ออกกำลังกายนะจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเขาถึงแบบไปต้องไปวัดไอ้นี่ไง grip strength เราจะแก่ไม่แก่เนี่ย จึ๊กนะเออความความแก่ของคนเราอ่ะเวลาที่วัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเขาต้องวัดการกำใช้แรงเขาเรียก grip strength อะค่ะแรงบีบอะเออแรงบีบเขาจะวัดออกมาได้ว่าแบบมันแน่นไหมมันแข็งแรงไหม ใครอยากจะรู้วันพรุ่งนี้เปิดฝาแยมอะค่ะฟึบอย่างเงี้ยเออถ้าเปิดขวดฝาแยมได้นะคะอันนี้ก็แสดงว่ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงแต่ถ้าใครแบบว่าเอาเสื้อรองก่อนแล้วเปิดยังไงก็ไม่ออกต้องแบบให้ชาวบ้านเขามาช่วยอันนี้ grip strength ของเราอ่ะอ่อนแอนะแปลว่าแก่แล้วนะคะโอ้ยจึกจึกนะเออ อีกอันนึงมวลกระดูกมวลกระดูกมวลกระดูก การออกกำลังกายแบบไหนช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกอ่า มา ความหนาแน่นของกระดูกต้องไปออกกำลังกายแบบไหนดี เฉลย อะไรนะคุณวุ่นวายบอกว่าสวัสดีจ้าเออมาช้าแต่มานะคะเออมาครัชลงทะเบียนนะคะลูกแพรสวัสดีจ้าเอ้าทำไมมนตรีบอกว่าโดดเชือกระบาดเจ็บที่ช่องท้องคืออะไรอย่างไร ไปโดดยังไงก่อน คุณชันสิริ อะไรเจ็ตแลกมาก คุณชันสิริไปนอนค่ะนะดิฉันกำลังออกออเดอร์ให้คุณหมอสลีปไปนอนนะคะ <laughs> เออเธอแบบว่าไปเที่ยวแบบไหนให้เหนื่อยอะคนเราโจ้บอกว่าเนี่ยนะใครฟังอยู่นะเออเวลาไปเที่ยวนะคะกรุณาไปเที่ยวเพื่อให้ได้พักผ่อนนะคะอย่าแบบว่าไปเที่ยวแล้วก็กลับมาสลบแล้วก็ต้องมาพักฟื้นอีกทีนึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออมันไม่ถูกต้องนะคะ พี่ทิวมาแล้วสวัสดีจ้า เอาวันนี้นะโอ้ยวันนี้พี่ทิวต้องดูนี่จะได้เลือกวิธีการออกกำลังกายได้ถูกนะเอาสรุปก็คือว่า เออยังสิยังไม่ได้เฉลย มวลกล้ามเนื้อมวลเออมวลกระดูกถ้าเราอยากให้กระดูกแข็งแรงเราควรออกกำลังกายแบบไหนจ๊ะ อ่ะเฉลย เฉลยนะก็คือ เอ่อความหนาแน่นของกระดูกนะคะเออนะความหนาแน่นของกระดูก มันจะเพิ่มได้ทั้งสองอันจ้ะ เท่าเท่ากันเท่าเท่ากันเลย ก็คือเป็นในลักษณะของปานกลางนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต่อให้แบบผู้สูงวัยออกไปเดินก็ได้ประโยชน์ต่อกระดูกใช่ไหม ไปเอ็กซ์ไซส์ปั่นจักรยานไปแอโรบิกเต้นแอโรบิกไปเดินไปวิ่งอะไรก็ได้มวลกระดูกเพิ่มขึ้นได้ พอๆกับในเรื่องของการ resistance training นะคะว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรเงี้ยกระดูกก็แข็งแรงได้นะคะแต่กล้ามเนื้อเนี่ยอีกเรื่องนึงนะแล้วความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็เป็นอีกแยกย่อยอีกหัวข้อหนึ่งนะมันควรที่จะไป weight training มากกว่าหรือ resistance training มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลดไขมันนะคะก็ต้องทำ cardio นะทำเต้นแอโรบิกปั่นจักรยานเดินวิ่งจ็อกกิ้งอะไรพวกนี้นะถึงจะได้เรื่องของเอ่อเปอร์เซ็นต์ fat นะคะที่ที่ดีกว่านะให้งั้นอันเนี้ยเดี๋ยว ทำตารางเพื่อให้เขียนว่าให้พวกเราได้ดูว่าการออกกำลังกายแต่ละอย่างเนี่ยมันให้ผลไม่เหมือนกันแต่พวกเราอย่าไปแบบโอ้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะเออออกมันไปทั้งหมดนะทั้งสามด้านนะคะแต่ว่า ให้จัดตารางอะว่าอืมอาทิตย์นี้เดือนนี้ช่วงนี้เราอยากจะเน้นเป็นอะไรดีนะอุ้ยอ้วนนะโอ้ไปงั้นไป cardio อ่ะเอาเอาเอา fat ลงเอาไขมันลงอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็อาจจะ cardio เยอะหน่อยสักอาทิตย์หนึ่งสามสี่วันเอออาจจะ weight สักอาทิตย์ละวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดแบบช่วงไหนโอเค รู้สึกว่าเอาน้ำหนักตัวมันเริ่มแบบมันเริ่มเบาเนื้อเบาตัวหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันอยากจะแบบหุ่นดีอ่ะเอออยากหุ่นดีถ่ายรูปไม่ต้องบิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไป weight training ไปปั้นตูดปั้นก้นอะไรอย่างเงี้ยนะทำปั้นกล้ามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแบบนั้นนะคะเออเพราะว่า fat มันก็เออลงไปเยอะแล้วแต่ว่าเราก็ต้องการบิวให้หุ่นเราแบบใส่เสื้อผ้าออกมาดูสวยดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เหมือนกันแต่กระดูกมันได้อยู่แล้วนะความหนาแน่นกระดูกมันได้อยู่แล้วอ่ะทีนี้ข้อต่อมาเรามาดูเรื่องอันนี้ เรามาดูเรื่องของเรามาดูเรื่องของ เบาหวานเรื่องของเรื่องของเอ่อการ ตอบสนองของอะไรอินซูลินนะเออว่า อันไหนที่มันจะช่วยทำให้เกิดการตอบสนองของอินซูลินได้ดีกว่ากันนะคะสรุปนะคะ เฉลยเลยเฉลยมาเลยค่ะหมอเฉลยมาเลยไม่ต้องถามแต่อยากให้พวกเราแบบลองแบบฝึก นิดนึงเออตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ หน่อยเอออย่างเงี้ยมันจะได้จำได้นะ ใครที่บอกว่า เอ่อเอ่ออะไรนะ คุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะการคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าภาวะ ความไวต่ออินซูลินเนี่ยมันจะดีขึ้นจากการกดเอ่อจากการเล่นแอโรบิกกด A มานะคะจากการเอ่อเล่น weight training กดตัว R มาหรือ resistance training นะกดตัว R มานะจ๊ะเออมันต้องมี weight training ด้วยนะ เออ weight training นะอันเดียวกันนะจ๊ะ เออถ้าเป็นในเรื่องของ insulin sensitivity ก็คือช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินน่ะการออกกำลังกายแบบไหนให้ประโยชน์ มากกว่ากัน หรือเท่ากันถ้าใครบอกเท่ากันก็กดมาทั้งสองตัวนะคะ เออนะไม่มีใครกดจ้ะ ขอแบบ เออฉันฉันไปต่อเลยก็ได้ นะ สรุป <laughs> ทั้งสองตัวจ้ะปรบมือ ปรบมือให้ตัวเอง ก็คือทั้งสองอันช่วยเพิ่ม insulin resistance เออไม่ไอ้ sensitivity โอ้ยมาเพิ่ม insulin resistance ยังไงล่ะ เออ sensitivity เออ ก็คือเพิ่มความไวอินซูลินทั้งคู่ไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือยกน้ำหนักนะเล่น weight ก็ได้ไปเดินก็ได้ไปวิ่งก็ได้มันก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราอ่ะมีความไวต่ออินซูลินเพิ่มขึ้นทั้งคู่แบบ moderate ก็คือแบบปานกลางก็คือก็ดีเลยอ่ะดีเลยนะคะก็คือช่วยลดน้ำหนักได้ทั้งคู่เออแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือ insulin sensitivity ได้ทั้งคู่โอ้ ยคุณชันชมพูตอบถูกต้อง พี่จงกลยิ้มมาแปลว่าตอบถูกใช่ไหม เออแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ insulin sensitivity ออกแบบไหนก็ได้ประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบ combo set ไป อ่ะทีนี้มาดูไขมัน ไขมันอันไหนที่ได้ประโยชน์ในเรื่องของออกกำลังกายแบบไหนได้ประโยชน์ในเรื่องของไขมัน ถ้าไขมันก็ต้อง แยกเป็น เอช ดี แอล แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องบอกว่าแบบนี้พวกเรา ถ้าเกิดว่า เป็น เอช ดี แอล นะ เอช ดี แอล นะ ทั้งสองตัว ทำให้ เอช ดี แอล เพิ่มขึ้นได้นะคะ แต่น้อยก็คือเล็กน้อยไม่ใช่ น้อย เล็กน้อยนะคะ เอช ดี แอล เพิ่มขึ้นได้ทั้งคู่นะ เอช ดี แอล เพิ่มขึ้นได้ทั้งคู่ แต่น้อยนะ ไม่ได้เยอะนะคะ ส่วน แอล ดี แอล นะ แอล ดี แอล ก็เหมือนกัน แอล ดี แอล ก็ลดลงได้เล็กน้อยนะคะ แอล ดี แอล ทั้งคู่เล็กน้อย เออ ต้องบอกว่าเล็กน้อย เขียนแบบนี้จะงงไหม ก็คือทั้งทั้ง weight training กับทั้ง cardio เนี่ยได้ประโยชน์ทั้ง เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล ทั้งคู่ แต่ได้ประโยชน์เล็กน้อย ไม่เหมือนกันกับไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์ เพราะฉะนั้นใครที่แบบไขมงไขมันเกาะตรงเกาะตับ ต้องมาต้องฟัง ใครที่ชอบกินแบบขนมนมเนยชาบงชาบู น้ำตรงน้ำตาลนะคะ เวลาที่มันมีไขมันเยอะๆนะคะ พุงเยอะนั่นแหละ พุงเยอะนั่นแหละนะ ก็คือไตรกลีเซอไรด์ในเลือดมันเยอะเนาะ เออ เพราะว่ามันล้นไปเข้าไปในกระแสเลือดละ เออ การออกกำลังกายแบบ แอโรบิกเอ็กซ์ไซส์จะช่วยลดในเรื่องของไตรกลีเซอไรด์ได้มากกว่านะคะ ส่วนถ้าเป็นยกน้ำหนัก weight training เนี่ย มันจะลดไตรกลีเซอไรด์ได้เล็กน้อย ก็ยังได้ประโยชน์แต่นิดนึงนะ แต่ไตรกลีเซอไรด์จะลดลงได้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สอดคล้องกับไอ้ข้างบนไง ที่ว่ามันลดเปอร์เซ็นต์ fat จากการทำแอโรบิกไง นะ มันไปด้วยกัน เอาง่ายๆให้เรา grouping ไปด้วยกันว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังก็ลด เปอร์เซ็นต์ไขมันในในเลือดก็ลดแบบนี้นะ ถ้าเราออกกำลังกายแบบ aerobic exercise เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดนะคะ ก็ ถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงนะ ก็ โฟกัสไปที่ของการ aerobic exercise นะจ๊ะเออ นะ ใครมีไขมันเกาะตับพรุ่งนี้นะจ๊ะ เธอไปจ็อกกิ้งเลยนะ ส่วนในเรื่องของเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดนะ เรื่องของหัวใจและหลอดเลือด ตัวที่ ได้ประโยชน์แทบจะทุกเรื่องเลยนะ แทบจะทุกเรื่องเลยนะ ถ้าพูดถึงหัวใจหลอดเลือด เออนะ เออ หัวใจหลอดเลือด ชื่อมันก็บอกอยู่ว่า cardio เนาะมันก็คือหัวใจเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของแอโรบิกเนี่ยมันเป็นเรื่องของหัวใจล้วนๆเลยเธอเนี่ยนะหัวใจ ก็คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์แบบ cardio เอ่อนะมันจะช่วยนะคะทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั๊มเลือดนะการทำงานของหัวใจที่แบบสูบฉีดเลือดได้มากขึ้นทั้งขณะพักแล้วก็ทั้งขณะออกแรง ความดันอ่านะเพราะฉะนั้นเรื่องของความดันใครที่มีปัญหาเรื่องของความดันเลือดเป็นความดันสูง เธอไปเดินเธอไปจ็อกกิ้งมันจะดีมากต่อในเรื่องของการ pumping ของหัวใจเธออย่าเพิ่งไปยกเหล็กฮึบฮึบฮึบแล้วก็บอกว่ามาออกกำลังกายแบบตัวเองเป็นความดันอะไรอย่างเงี้ยว่าค่าความดันสูงไปเวเรื่องของแบบไปสาย cardio ก่อนเดินสายพานวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะช่วยคุมความดันได้ดีมากๆมากกว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อความความอึดนะก็คือความทนของกล้ามเนื้อในการที่ออกกำลังกายเนี่ยการทำ cardio เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มีความทนต่อการใช้แรงออกกำลังกายได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเอาอย่างนี้นะ เบื้องต้น ในคนที่อ้วนแล้วก็มีปัญหาเรื่องความดันอ่ะไขมันเยอะแล้วมีปัญหาเรื่องความดันเธอไปแอโรบิกจ้ะเธอไปแอโรบิกไปปั่นจักรยานไปเดินไปจ็อกกิ้งไปวิ่งสลับเดินอะไรอย่างเงี้ยนะเบาๆก่อนก็ได้ถ้าเกิดแบบน้ำหนักตัวมันเยอะมากหรือความดันมันสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะให้ประโยชน์มากๆมากกว่าที่จะแบบไปออกกำลังกายแบบ weight training หนักๆอยู่แล้วอันนี้แตกต่างกันแบบชัดเจนโอเคไหมนะคะเออแบบนั้นอ่ะพี่ต้องก็มีคำถามว่าระหว่าง weight ก่อนจ็อกกิ้งกับจ็อกกิ้งก่อน weight แบบไหนโอเคกว่ากันเอาจริงๆตอนนี้นะมันไม่ได้มีแบบต่างกันอย่างมีนัยสำคัญขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมอนะหมอจะเอาสะดวกว่าจริง แต่ว่าแต่ว่านะก็จะมีบางตำราเขาก็จะบอกว่าไป weight ก่อนเลยจ้ะ เพราะเวลาเรา weight มันใช้แรงเยอะมากคือกล้ามเนื้อของเราอะนะ ในการออกแรงแบบฮึบแบบนี้นะมันจะมี การใช้พลังงานจาก พวกครีเอตินนะซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีจำกัดอยู่ ระยะอันแค่ปริมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ปริกล้ามเนื้อที่มันจะแบบปล่อยพลังแบบ แบบปล่อยแสงออกมาเต็มสุดแม็กแบบนี้นะ มันก็ควรที่จะไป weight training ก่อนเพราะว่ามันจะต้องฮึบหนักถูกไหมเออแล้วที่เหลือเราก็ไปใช้แบบกล้ามเนื้อที่มันเป็นลักษณะของ เอ่อ cardio ที่แบบไม่ได้ใช้กล้ามออกแรงเยอะมากก็แบบ ไปเรื่อยๆไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะ cardio ทีหลังมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการออกกำลังกายอ่ะ เอ่อได้ได้ผลลัพธ์น่าจะดีกว่านะคะอันนี้ก็คือจากแบบ ออกแบบจาก physio ของร่างกายนะว่ากล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมันมี การใช้พลังงานที่ไม่เหมือนกันในช่วงระยะเวลาที่ต่างกันนะคะแต่ว่าอย่าไปยึดติดกับมันมากนะคะคือถ้าสมมติว่าเราจัดในเรื่องของแบบอ้าวฉัน weight ให้เรียบร้อยเออแล้วเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันก็ค่อยไปจ็อกกิ้งไปเดินไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำแบบนั้นได้โอเคเยี่ยมแต่ถ้าเกิดไม่ได้นะคะก็อย่าไปซีเรียสนะคะอย่างเช่นบางคนยิมแน่นมากไปถึงยิมแน่นมากเธอจะนั่งรออีกครึ่งชั่วโมงไหมให้คนที่มันยกเหล็กแบบมันเล่นเสร็จก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบ เสียเวลาหนึ่งสองเอ่อฉันก็อยากจะแบบ ไปออกอยากออกไปเดินหาอะไรกินแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นทำอะไรได้ก่อนทำค่ะทำก่อนนะคะเออ เออลู่วิ่งว่างขึ้นลู่วิ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ถ้าเลือกได้ก็ไปไปเวทก่อน จ้ะ จบสวยนะคะจบสวยนะคะวันนี้นะคะโอเคพวกเราสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะแบบมีติวต่อไปเป็นนักเรียนต่อ เออฉันก็เรียนเรียนเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้าหมอจะสอบแบบ เอ่อ certificate อีกใบหนึ่งนะคะ เออช่วงนี้แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะแต่ก็สนุกนะเดี๋ยวจะเอาความรู้ใหม่ๆนะมาเล่าให้พวกเราฟังอ่ะจริงๆจริงๆเนื้อหาวันนี้มันก็เป็นเนื้อหาใน Lifestyle Medicine นะเออตอนนี้อันนี้ก็คือบอกก็กำลัง กำลังจะสอบ เอ่อ certificate อีกอันหนึ่งของของ American Board นะคะเรื่อง Lifestyle Medicine นะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาเล่าให้พวกเราฟังอ๋อแต่บอกว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะประกาศหน้าเพจอีกทีนึงวันพรุ่งนี้จะไม่ได้มาไลฟ์พวกเราเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปชดเชยให้วันพุธแล้วกันเนาะสลับเป็นวันพุธนิดนึงนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณหมอติดงานสำคัญจริงๆช่วงหัวค่ำนะก็เลยจะแบบไม่สะดวกมากๆเลยนะคะก็เพื่อประโยชน์ของพวกเราก็เลยแบบเราไปจัดเต็มวันพุธจ้าแล้วเดี๋ยววันพฤหัสเราก็เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่จนจบไลฟ์นะคะส่งทุกคนเข้านอนเร็ววันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย